ครับเมื่อสักครู่ก็จะเป็นในส่วนของหลังนะครับแต่ว่าก็เป็นในส่วนของที่อยู่ด้านหลังนะครับคราวนี้ก็จะเป็นในส่วนของลำตัวด้านหน้านะครับในการที่ยืดเพื่อให้มันสมดุลกันนะครับก็จะเป็นลักษณะของท่าที่เรียกว่า Cobra Stretch นะครับก็คือนอนคว่ำนะครับนอนคว่ำ โอเคอันนี้คือท่าเตรียมนะครับนอนคว่ำจากนั้นนะครับก็คือค่อยๆดันตัวขึ้นนะครับส่วนของขาส่วนของสะโพกนะครับเริ่มต้นก็ติดพื้นไว้แล้วค่อยๆดันขึ้นนะครับดันขึ้นนะครับตัว มองตามมองตรงไปข้างหน้านะครับโอเคก้มลงครับ เพราะนั้นเวลาที่ทำนะครับก็คือค่อยๆดันขึ้นแล้วยืดขึ้นมาให้ได้มากที่สุดนะครับ ให้ได้มากที่สุดนะครับได้มากที่สุด โอเคนะครับเอาลงนะครับอันนี้จุดที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าเราต้องการให้บริเวณส่วนของลำตัวยืดได้มากขึ้นนะครับก็คือพยายามให้สะโพกติดพื้นไว้นะครับแล้วดันขึ้น นะครับกดสะโพกช่วยไว้ นะครับแต่ถ้าเราต้องการที่ทำให้ในส่วนของกล้ามเนื้อบริเวณสะโพกมีการยืดขึ้นเราก็ปล่อยตามปกติแล้วดันมือขึ้นมานะครับ ก็จะทำให้ในส่วนของบริเวณลำตัวด้านหน้าถูกยืดมากยิ่งขึ้นนะครับโอเค นะครับอันนี้ก็จะเป็นการจบนะครับในส่วนของท่าที่เรียกว่า Cobra Stretch สำหรับการยืดกล้ามเนื้อลำตัวครับ